สวัสดีค่ะ ปลูกผักบนดาดฟ้านะคะ วันนี้เมย์ก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกสะระแหน่ค่ะ มีเพื่อนๆนะคะ หลายคนคอมเมนต์ของเมย์นะคะ หรือว่ามาพูดคุยกับเมย์เนี่ยบอกว่าบางทีอ่ะซื้อต้นสะระแหน่มาแล้วนะคะ แล้วปลูกไม่ได้ค่ะ แล้วปลูกแล้วก็ตายนะคะ วันนี้เมย์ก็จะมาแนะนำวิธีการปลูกแล้วก็เทคนิคที่เมย์ปลูกนะคะทำยังไงให้ต้นสะระแหน่รอดวันนี้เมย์ก็ซื้อมา2ต้นนะคะ อันนี้ราคาต้นละ25 บาทนะคะ ราคาค่อนข้างแพงทีเดียวเลยค่ะ เพราะปกติอะเมย์เคยซื้อราคาต้นละ20 บาทเองนะคะ อันนี้แถมต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ด้วยค่ะ อันนี้คือเขามีแค่นี้นะคะ ทั้งร้านเขาไม่ค่อยมีสวยเลยก็เลือกมาได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัดกิ่งออกก่อนนะคะ เราจะไม่เอากิ่งไว้เลยนะคะ จะสังเกตว่าแบบนี้ค่ะ ถ้าเขามีกิ่งเล็กๆแทงขึ้นมาแบบนี้แล้วแสดงว่าเขาเดินได้ดีแล้วนะคะ เราจะตัดกิ่งใหญ่เขาออกให้หมดเลยค่ะ อันนี้สาเหตุที่เมย์ตัดว่าเพราะว่าเขาโทรมด้วยนะคะ เนี่ยแต่เราเอาแค่นี้ไปปลูกก็ติดค่ะ ต้นนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตัดออกเลยค่ะ ส่วนที่เราตัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอามาปลูกแบบไฮโดรโปนิกให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ใบกิ่งอย่างเงี้ยค่ะ เขาโทรมมากเลยเดี๋ยว นี่เลยค่ะ ก็จะมาผสมดินนะคะ คือดินที่ใช้นี่ก็คือจะผสมมูลไส้เดือนมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ นี่ แต่ว่าเทคนิคพิเศษนะคะ เพิ่มมาอีกนิดนึงคือการใส่ทรายค่ะ สะระแหน่เขาชอบน้ำแต่ว่าเขาจะไม่ชอบแบบแฉะแบบขังนะคะ เดี๋ยวเมย์จะใส่ทรายลงไปด้วยค่ะ นี่นะคะ ใส่ผสมลงไปด้วยนะ นี่ต้นสะระแหน่ของเรานะคะ เราก็จะเอาออกมาก่อนนะคะ เราจะ ไม่ใช้ดินเขาหมดนะคะ ของเขาอ่ะส่วนมากจะเป็น แกบนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นแกบแบบนี้นะคะ เราจะเอาออก เราก็จะเอาออกบ้างนะคะเนี่ย นี่เห็นไหมคะเนี่ย เขาเดินดีแล้วค่ะ
แล้วก็มาวาง ไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาที่ผสมแกลบ เมื่อกี้ใช้ก็ได้นะคะ ก็โปะๆเขาข้างบนนี้ค่ะ ยังไงก็รอดค่ะ แต่ขอให้ดินเนี่ยระบายน้ำได้แล้วก็ ไม่แน่นนะคะ ไม่แน่นไม่ขังนะคะ น้ำไม่ขัง แล้วก็เขาชอบน้ำนะคะ แต่เขาไม่ชอบแบบ ความดินขังนะคะ กดเขานิดนึง เพื่อนๆอาจจะใส่ทรายเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ เมย์มีแค่นิดเดียวนะคะ ก็เลย ไม่ได้ เราก็จะรดน้ำค่ะ ถ้าเอาไว้ในแดดรำไรหรือว่าในร่มนะคะ ใบเขาจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ต้นก็จะค่อนข้างยาวแล้วก็ บางนะคะ ใบจะบางๆ ส่วนถ้าเอาไว้ในแดดจัดๆเลย กลางแดดจัดๆเลย เขาก็จะ ต้นเตี้ยใบแข็งนะคะ แล้วก็ใบค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ ลงกระถางเปลี่ยนกระถางย้ายกระถางวันแรกขอให้อยู่ในร่มก่อนนะคะ 1-2 วันแรกอยู่ในร่มนะคะ แล้ววันต่อไปตากแดดได้เลยค่ะ แต่ว่าตากแดดนี่คือน้ำก็ต้องถึงนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้นก็จะไม่รอดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ